โอ้ ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บ ของกันอีกแล้วนะครับ นี่เลยเรามีถุงผ้า โอ้เราอยู่ข้างต้นผลไม้ นี่มัน โอ้ต้นมะพร้าวนะครับ โคโคนัท เย้วันนี้เรามีกระเป๋า เราจะมาหาเก็บของตามริมแม่น้ำนะครับทุกคน โอ้เฮ้ย โอ้ฮัลโหล ว้าว ไอ้ยา โอ้ นี่มันอะไรกันทุกคน ให้ตายสิ นี่มันไดโนเสาร์ โอ้ร้องได้ด้วย นี่ใส่กระเป๋าไปเลยทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจออีกแล้วโอ้โหตายสิ buffalo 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 ว้าว buffalo อยู่กลางแม่น้ำ โอ้ใส่กระเป๋าไปเลยทุกคน โอ้ยตายสิ นี่มันต้น coconut นี่วะโอ้ว้าวเจออีกแล้วนี่มันช้างแมมมอสไหมไม่ใช่ช้างแมมมอส นี่มันช้างอะไรเนี่ย สีชมพู ว้าว เข้ากระเป๋าไปเลย ให้ตายสิโรบินว้าย โอ้ zebra zebra ว้า นี่มันอะไรกัน โอ้โหเมื่อกี้มันมีเสียง ว้าว zebra ม้าลายทุกคน โอเค ไปเข้ากระเป๋าไปเลย นี่ ไปอีกหน่อยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย ว้าว นี่มันไดโนเสาร์นี่วะ เฮ้ย พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก โอ้แม่สาวน้อย ข้าจะไปกินปลาแล้ว นี่ อย่าร้องสิ โอ้ ไป ตามล่า หาสมบัติอีกว้าว เจออีกแล้วทุกคน โอ้โห นี่มันไดโนเสาร์ ยุคดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ย โอ้โห มันมาอยู่ยุคนี้ได้ยังไง ตายสิเฮ้ย นี่มันตัวอะไรทุกคน นี่อยู่ต้นคก ว้าวนี่มันตัวอะไรครับ โอ้โหโอ้ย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 อย่าดิ้นดิอย่าดิ้นดิโอ้ตายสิ จับได้แล้วว้ายว้ายว้ายกัดมือข้าแล้วโอ้ชูชูชู ว้าว โอ้โหทุกคน นี่มันไดโนเสาร์นี่หว่า ไปเลย ว้าว ว้าว ว้าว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  โอ้ my god นี่มันแม่วัวนี่หว่า นี่มันวัวนี่หว่า โอ้มอมอ เอาให้กินน้ำหน่อยเป็นไง กินน้ำกินน้ำ โอเคกินน้ำเสร็จเข้ากระเป๋าไปเลย เรียบร้อย นี่เนาะโหเต็มกระเป๋าเลย ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออีกแล้ว นี่อะไรกันทุกคน โอ้โหนี่ก็เต็มกระเป๋าแล้วนะ ว้าว นี่มันช้างนี่หว่า elephant โอ้ ช้างจะมาโอ้ยจ้า ช้างป่ามากินน้ำที่ริมแม่น้ำ โอ้ลงไป ไปในถุง เฮ้ยเจออีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้มันมากันเป็นฝูงเลยให้ตายสิ ทุกคน นี่มันเจอได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ my god พวกเจ้าจะมากินน้ำใช่ไหม ปีนต้นไม้หน่อยเป็นไง นี่ เฮ้ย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  ไปเลยเข้ากระเป๋าไปเลย โอ้เต็มแล้ว เต็มแล้ว นี่ โอ้ ว้าวเจออีกแล้ว ตายสิ โอ้โหนี่มันแมมมอสนี่หว่า นี่มันช้างแมมมอส โอ้ช้างแมมมอส นี่แมมมอสจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว มีไฟด้วยเหรอ วู้ แมมมอส ไปเลยไปเข้ากระเป๋าไปเลย เย้ my god นี่สุดยอดจริงๆว้าวนึกว่าจะได้ผลไม้จะได้เป็นสัตว์เต็ม โอ้โหเจออีกแล้วทุกคน นี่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  ว้าว ไป เย้ my god ลงกินน้ำไปเลย เฮ้ย เฮ้ย จับหัวกดน้ำจับกดน้ำไม่ตาย ไม่ตายเข้าเป๋าไป โอ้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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน อยู่ในน้ำ ไอ้นี่มันม้าลายเอ้ยม้านี่ว่า นี่มันฉี่ โอ้ ใช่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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห ว้าวหมดหรือยัง มีอีกไหม โอ้ โอ้ นี่ไงทุกคน เจออีกแล้ว ว้าวพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ไหน ช้างช้างช้าง โอ้โหเต็มเลย ไปเลยไปเลย โอ้ว้าว โอ้โห ทุกคนสุดยอดจริง วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาตามล่าหามันอีก สวัสดีครับ